ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆสอนรับคาตานะฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็สอนรับ skin ปืนฟรีๆด้วยนะครับน้องสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับน้องๆวันนี้พี่ก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะของฟรีเยอะมากจริงๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีอยากได้ skin หมัดอยากได้ skin คาตานะนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะพี่จะมาสอนรับละกันนะครับน้องๆว่าสามารถรับได้ยังไงรับได้จากไหนนะครับเนาะพี่เคยสัญญาไว้จากคลิปก่อนนะครับน้องๆก็คือเป็นคลิปตอนเช้านะครับเนาะพี่สัญญาไว้นะครับน้องๆว่าพี่จะมาบอกนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงนะครับเนาะรับได้เยอะๆแบบนี้นะครับน้องๆเราก็สามารถรับเพชรได้ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆพี่ก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนละกันนะครับน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับน้องๆมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรการีน่ามูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอหลอกอีก1ตัวนะครับน้องๆก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่ใช่สายฟรีนะครับไม่ใช่สายเติมสิก็คือไม่ใช่สายฟรีอะไรหรอกก็คือไม่ใช่สายเติมนะครับเนาะเป็นสายฟรีอยากได้เพชรอยากได้ตัวละครนะครับน้องๆพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแต่ต้องทำตามกติกานิดนึงแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันคนละหนึ่งที่นะครับเนาะมาน้องๆเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่า GM นะครับเนาะได้แจกของฟรีๆให้นะครับน้องๆแล้วก็วิธีการรับนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรับได้แบบพี่นะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรับได้แบบพี่แบบนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะมาบอกเคล็ดลับนะครับน้องๆถ้าอยากรับได้แบบพี่นะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของเซิร์ฟอินโดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากรับได้แบบนี้นะครับน้องๆก็ให้ไปสมัครนะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับน้องๆก็เป็นเซิร์ฟ S1 นะครับเนาะถ้าใครอยากรู้ล่วงหน้าแบบนี้นะครับน้องๆอยากรับของฟรีๆแบบนี้นะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟ S1 ของอินโดนะครับน้องๆก็สามารถสมัครได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะแจกให้ฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเนาะในนี้นะครับน้องๆก็คือเขาแจกให้พี่เยอะเลยนะครับน้องๆก็ให้มารีวิวล่วงหน้านะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะในนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีของฟรีด้วยนะครับน้องๆก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเป็นกิจกรรม top up นะครับน้องๆแล้วก็หมัดตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะเป็นของสายเติมนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆคาตานะตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าสายฟรีนะครับเนาะเตรียมลุ้นได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่ามีข่าวหลุดมานะครับเนาะว่าเซิร์ฟของเรานะครับน้องๆจะมาแจกคาตานะฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็ ไม้เบสบอลตัวนี้นะครับน้องๆก็คือได้ฟรีแน่นอนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของร่มตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆจากเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีตาตัวนี้นะครับน้องๆเราก็คริสต์มาสนะครับเนาะพื้นหลังโปรไฟล์แบบนี้เลยนะครับน้องๆเราก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือสิ่งที่น้องๆจะได้ฟรีนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin รถบีฟูตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนได้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าได้ฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะกับ skin รถตัวนี้นะครับน้องๆเราก็กล่องศพตัวนี้นะครับเนาะก็ได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็สามารถรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของ skin ระเบิดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนได้ฟรีๆนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะพี่กำลังตีได้แน่นอนนะครับน้องๆก็คือ 100% แน่นอนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกฟรีๆนะครับน้องๆเราก็มีหัวตัวนี้ด้วยนะครับเนาะเราก็ machete ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือ skin ที่แบบว่าถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับน้องๆก็ได้ฟรีๆนะครับเนาะเราก็ได้แพ็คคู่เลยนะครับน้องๆเข้ามาพร้อมกระทะเลยนะครับเนาะกระทะก็ได้ฟรีๆเหมือนกันนะครับน้องๆเราก็หน้าตัวนี้นะครับน้องๆก็ได้ฟรีๆนะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือ skin แพนกวินตัวนี้นะครับสามารถรับได้ฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าของฟรีเยอะมากจริงๆนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆของฟรีที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆอันนี้ก็ได้ฟรีนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับน้องๆที่พี่รีวิวไปเมื่อเช้านะครับเนาะก็คือได้ฟรีๆแน่นอนจากกิจกรรมคริสต์มาสนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีแบบนี้นะครับน้องๆก็คือเพชรนะครับเนาะ20,000 กว่าเพชรนะครับน้องๆที่แบบว่าทุกคนนะครับเนาะมีสิทธิ์ลุ้นได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะของฟรีที่ทุกคนจะได้นะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่รับให้ดูดีกว่านะครับน้องๆว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ของฟรีๆแบบนี้นะครับน้องๆก็ไปสมัครได้เลยนะครับเนาะในเซิร์ฟแอดวานนะครับน้องๆทุกเดือนนะครับที่มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราจะได้ก่อนล่วงหน้าเสมอนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะงั้นเรามาสรุปของฟรีกันบ้างดีกว่านะครับน้องๆก็คือสำหรับของฟรีที่จะมาแจกนะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้ชายนะครับน้องๆที่แบบว่าจะมาแจกนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลนะครับเนาะที่ทุกคนสามารถรับได้นะครับน้องๆเราก็กระทะฟรีๆนะครับเนาะที่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับน้องๆก็สามารถรับได้ทุกคนยกเซิร์ฟเหมือนกันนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของกล่องสุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้เหมือนกันนะครับสายฟรีมีเฮแน่นอนนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะที่สามารถรับได้นะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของหมวกตัวนี้นะครับที่สามารถรับได้เหมือนกันนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆหน้ากากตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีต้องอยากได้แน่นอนนะครับน้องๆเราก็สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเนาะแจกวันเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือจะสามารถล็อกอินเข้ามาแล้วก็รับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะใครที่พลาดก็ถือว่าพลาดไปเลยนะครับน้องๆก็มาแจกให้ฟรีๆเหมือนกันนะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของกล่องสุ่มนะครับน้องๆที่แบบว่าจะมาแจกให้สายฟรีทุกคนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่า กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะเริ่มอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นวันที่ 20 เดือนนี้นะครับเนาะก็เหลือเพียงอีก 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะมากจริงๆนะครับวงน้องแล้วก็จับเป้าไม้เลยนะครับมาแล้วกลับมาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับวงน้องก็คือเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ไม่น้อยหน้าใครเลยนะครับวงน้องก็คือถ้าใครอยากได้ชุดตัวนี้ฟรีๆนะครับวงน้องก็เติมแค่1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะกิจกรรม top up ตัวนี้นะครับวงน้องจะอยู่กับเรานะครับเนาะแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับสำหรับวงน้องคนใดที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็รีบเติมได้เลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ชุดนะครับวงน้องก็เติมแค่1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้ skin ม้าตัวนี้นะครับวงน้องเวลาโดดร่มลงไปนะครับเนาะก็คืออยู่ที่199นะครับวงน้องก็คือเราได้ฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับเนาะเพราะว่าเพชรเรานะครับวงน้องก็คือไม่ได้หายไปไหนนะครับเนาะเราได้เพชรเข้าตัวนะครับวงน้องแถมยังได้ของฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ได้2เด้งเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะสามารถเติมได้เลยนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้อง skin ตัวนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือมีไฟนะครับวงน้องขึ้นรอบเลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือสามารถเติมได้เลยนะครับเนาะเฉพาะสายเติมเท่านั้นนะครับวงน้องแต่สายฟรีนะครับเนาะอยากได้จริงๆนะครับวงน้องก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่อดใจไม่ไหวเดี๋ยวพี่เติมแจกแล้วกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเนาะกับ skin ม้าตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเวลาเราโดดร่มลงไปนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็สวยจัดๆเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองครับวงน้องก็สุดมากๆเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับจะอยู่กับเราแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือใครเร็วใครได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือใครเติมภายใน 3 วันนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรม top up ตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะมีคนถามพี่มาเยอะมากนะครับว่ากิจกรรม top up ตัวต่อไปนะครับเนาะจะมีทางด้านของคาตานะหรือว่า skin หมัดหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือในอนาคตนะครับวงน้องพี่ขอ spoil ก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะในอนาคตนะครับวงน้องก็คือมีแน่นอนนะครับวงน้องกิจกรรม top up เติมเป็น skin หมัดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็เท่ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือถือว่านะครับเนาะสำหรับของฟรีที่จะมาแจกนะครับวงน้องก็มีเยอะมากจริงๆนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะในอนาคตนะครับวงน้องจะมีทางด้านของคาตานะตัวใหม่นะครับวงน้อง skin หมัดนะครับเนาะเราก็จะมี skin ปืนตัวใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะที่แบบว่าพี่ยังไม่ได้รีวิวนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ถ้าใครอยากรู้นะครับเนาะว่า skin หมัดไฟหรือว่า skin หมัดอะไรนะครับวงน้องที่แบบว่าจะมาแจกฟรีๆนะครับเนาะจะสวยแค่ไหนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากให้พี่รีวิวนะครับวงน้องก็คือดันคลิปนี้นะครับเนาะให้มีคนดูเยอะๆนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะไปหามาให้ดูนะครับวงน้องหรือว่าทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าอันไหนจะได้ฟรีบ้างอันไหนจะได้เติมเอาบ้างนะครับน้องๆหรือว่าอยากรู้กิจกรรมตัวไหนนะครับน้องๆก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำตอบให้ละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับน้องๆก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับเนาะถ้าพี่ไม่ตอบคอมเมนต์ไหนนะครับน้องๆก็คือทุกคอมเมนต์พี่อ่านแน่นอนนะครับเนาะพี่อาจจะไม่ตอบบ้างนะครับน้องๆก็คือถ้าใครคอมเมนต์ดีๆนะครับเนาะพี่ก็จะตอบละกันนะครับน้องๆถ้าใครคอมเมนต์แบบว่าอันนั้นอันนี้นะครับน้องๆหรือว่าพี่บอกเลยนะครับเนาะพี่จะแบนเลยนะครับน้องๆถ้าคอมเมนต์ไม่สุภาพนะครับเนาะพี่จะแบนออกจากช่องพี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับน้องคลิปของพี่ก็หมดประมาณนี้นะครับน้องๆใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องถ้าชอบนะครับน้องปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องก็อย่าลืมนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับอยากได้เพชรจากพี่นะครับน้องๆเข้ามาแล้วคอมเมนต์ UID หรือว่าซื้อเฟซตัวเองได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย